นางแบบกิตติมศักดิ์ท่านถัดไปค่ะ คุณอิสรีย์ ภักหาญสวัสดิ์ คุณอิสรีย์ ภักหาญสวัสดิ์ ประธานกรรมการบริษัทบิลเลียนไทยซัพพลายจำกัดค่ะ และนางแบบนายแบบกิตติมศักดิ์สำหรับชุดนี้นะคะ คุณอาทิติยาเบญจปักษ์หรือว่าผู้กองแคทค่ะ
คุณอารยาวิทยาทรงพลครับ
คุณอิสรีย์ ภักหาญสวัสดิ์ค่ะ
ทันตแพทย์หญิงชราเดชประพันธ์
คุณกมลทิพย์กรวิจิตรกุลค่ะ
เด็กหญิงพิมพัฒน์พรอนันตระกูล
คุณณัฐภัทรการโชติสิริค่ะ
เด็กหญิงพลอยพัชชาวิเชียร
คุณดวงจันทร์แก้วใจค่ะ
จันทจิต
เด็กชายสิริพงษ์จันทจิตค่ะ
คุณศศิการอภิชน อภิชนพงษ์พันธ์ครับ
เด็กหญิงภรัญญาสมานพิบูลค่ะ
คุณอุไรไตรวรรณกิจ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชยนาสิริพิรมค่ะ
หล่อๆ สวยๆ กันทั้งนั้นนะครับในค่ำคืนนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ในงานคีตะมวยไทย งานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ครับ ถ้าไม่มีผู้ที่ประสานงานแล้วก็สนับสนุน แล้วก็หารายได้ในการจัดการในครั้งนี้ ตอนนี้ผมอยู่กับผู้ที่จัดงาน รวมไปถึงผู้เป็นผู้ที่ระดมทุน รวมไปถึงผู้ที่เชิญในส่วนของ เอ่อเขาเรียกว่านางแบบกิตติมศักดิ์มาเดินแบบโชว์ในครั้งนี้ที่เป็นการระดมทุนนำเงินช่วยเหลือสมาคมคีตะมวยไทย เพื่อจะผลักดันให้สู่มวยโลกนั่นเองครับ ตอนนี้ผมอยู่กับคุณอิสรีครับ สวัสดีครับคุณอิสรีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ คุณอิสรีครับ
ค่ะ
อยากให้คุณอิสรีพูดถึงนะฮะ ที่มาช่วยสมาคมนี้ เพราะอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะก็ที่มาช่วยสมาคมนี้ก็คือเรารู้สึกว่ามันเป็น วิถีที่ดีงามนะคะการรำมวยไทยการ ได้ออกกำลังกายมันก็มีส่วนร่วมด้วยนะคะการรำมวยไทยมันก็เป็นท่าที่สวยงามแล้วก็เป็นท่าที่ มีวัฒนธรรมที่ดีงามมานะคะแล้วก็อยากจะผลักดันรำคีตะมวยไทยเนี่ยให้ไปสู่ชุมชนนะคะเพื่อที่เยาวชนของเราเนี่ยจะได้มีกิจกรรมทำในยามที่มีเวลาว่างหลังจากเลิกเรียนหรือวันว่างเพื่อที่จะได้ ทำให้เด็กเนี่ยได้ซึมซับถึงความเป็นไทยแล้วก็ได้คิดถึง ความเป็นมาของบรรพบุรุษไทยเรานะคะแล้วก็การที่ดิฉันเข้ามาช่วย ทำงานในงานของคีตะมวยไทยเนี่ยก็ คือแบบรู้สึกว่ามันมีคุณค่านะคะมันเด็กเด็กรุ่นใหม่ก็จะได้ เรียนรู้แล้วก็จะทำให้น้องๆได้มีกิจกรรมทำออกกำลังกายแล้วก็มีฉันทนาการในด้านที่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเยาวชนไทยนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนให้กิจกรรมนี้ก้าวสู่เวทีโลกแล้วก็อาจจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเราที่จะทำให้ ประเทศไทยเรานี่มี นักท่องเที่ยวเข้ามาชมในอนาคตนะคะก็ ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มีส่วนร่วมในการผลักดันให้งานครั้งนี้ลุล่วงไปเรื่องของการเดินแบบก็เหมือนกันก็ดีใจและภูมิใจนะคะวันนี้ที่ได้ระดม นางแบบมาจากหลายภาคส่วนนะคะมาจากภาคธุรกิจมาจากภาคข้าราชการ หรือ เป็นบุคคลทางสังคมที่มีการทำงานในด้านนี้อยู่แล้วก็เชิญมาแล้วก็เรามารวบรวมแล้วเราก็ไม่คิดว่าเอองานคีตะมวยไทยแล้วมี นางแบบมาเดินมันก็ คนอื่นก็จะฟังดูแบบเอ๊ะงงๆมันจะยังไงอะไรอย่างนี้นะคะแต่พอมาจัดแล้วเออมันเข้ากันได้อะค่ะแล้วก็มันรู้สึกว่าเอออันนั้นคีตะมวยไทยอันนี้ก็เดินแบบมวยไทยมันไปกันได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผ้าไทยนี่เป็นผ้าที่มีความงดงามนะคะเป็นผ้าชั้นสูงนะคะเป็นผ้าชั้นสูงแล้วก็คืออยากจะรักษาสิ่งนี้ไว้และอย่างชุดที่ดิฉันใช้วันนี้เป็นผ้าไหมที่ดิฉันได้ไปซื้อมาจากศูนย์ศิลปาชีพบางไทรก็คืองานโอท็อปเมืองทองก็เป็นของพระพันปีที่ท่านสะสมเก็บซื้อจากชาวบ้านเมื่อหลายสิบปีแล้วก็เราภาคภูมิใจที่ได้ใส่ผ้าไทยแล้วก็ อยากจะให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้เห็นความสำคัญและได้เห็นความคุณค่าของผ้าผ้าไหมไทยด้วยนะคะแล้วก็เห็นคุณค่าของวัฒนธรรมไทยค่ะ
ครับในส่วนของธีมงานในวันนี้ธีมงานเห็นบอกว่าส่วนมากจะมีผ้าไทยหมดเลยธีมงานคือยังไงครับ
ก็ทีมงานจริงๆแล้วเนี่ยด้วยนางแบบที่มาเดินเป็นนางแบบกิตติมศักดิ์นะคะเราก็จะไม่กำหนดแต่ว่าส่วนมากเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเกือบทั้งหมดเนี่ยใส่ใส่ผ้าไทยมาก็ทุกท่านก็มาด้วยความ มีน้ำใจที่จะสนับสนุน คีตามวยไทยนะคะค่ะ
ครับงานในวันนี้เนี่ยคุณอิสรีมีความรู้สึกยังไงบ้างครับว่ามีความประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนครับการจัดงานในครั้งนี้
โหรู้สึกแบบ ปลื้มใจมากนะคะจากภาพที่ออกไปไม่ว่าจะเป็นการแสดงแล้วก็คือที่ภาคภูมิใจในส่วนที่ดิฉันรับผิดชอบก็คือการจัด เดินผ้าไทยเนี่ยที่ดิฉันรับผิดชอบนะคะแล้วก็ระดม พรรคพวกเพื่อนฝูงแล้วก็ท่าน ผู้มีเกียรติทั้งหลายมาเดินเนี่ยคือภาพมันออกมาแล้วเราคิดว่าเราตอนแรกก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะทำได้ไหมนะคะแต่พอวันนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนจาก เพื่อนฝูงจาก คนในวงการแฟชั่นมาช่วยกันเดินแบบก็ออกมาภาพที่งดงามคือทั้งงานยิ้มแบบไม่หุบเลยค่ะคือยิ้มคือยิ้มเนี่ยที่ไม่ใช่ว่ายิ้มแบบใส่กล้องเลยนะคือยิ้มด้วยใจมันอิ่มนะคะใจมันอิ่มเอิบแล้วแบบภูมิใจมากเลยค่ะก็ดีใจค่ะ
เห็นบอกว่าจริงๆแล้วคุณอิสรีไม่ใช่ว่าช่วยงานเฉพาะของสมาคมคีตะมวยไทยอย่างเดียว
ค่ะ
ยังช่วยงานการกุศลอื่นๆอีกอย่างที่เห็นผ่านมาเองในช่วงโควิดเองก็เคยบริจาคสิ่งของมากมายแล้วก็ช่วยเหลือเด็กถิ่นทุรกันดารรวมไปถึงบริจาคสิ่งของมากมายทีนี้ในส่วนของคุณอิสรีครับกิจกรรมดีๆแบบนี้
ค่ะ
คุณอิสรีจะจัดอีกขึ้นเมื่อไหร่ยังไงบ้างครับที่จะร่วมกิจกรรม
ค่ะ ก็ ก็คือถ้าเป็นในส่วนของคีตามวยไทยก็คงจะ ทางสมาคมก็จะปรึกษากันนะคะแต่ส่วนในการของในเรื่องของการช่วยเหลือสังคมที่ฉันช่วยเหลือมาตลอดอยู่แล้วระยะที่ทำธุรกิจมาที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือสังคมได้เนี่ยดิฉันมีโอกาสดิฉันช่วยตลอดนะคะยิ่งช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ ก็รู้สึกย้อนกลับไปว่าเรามีชีวิตรอดมาแล้วก็คนอื่นก็มีชีวิตรอดตอนนั้นดิฉันทำ ก็จะมีพนักงานที่อยู่ในความดูแลของดิฉันนี่ประมาณทั้ง ห้าพัน กว่าคนแล้วก็ติดโควิดเนี่ยน่าจะประมาณสัก สามพัน คนก็ได้ ยาสมุนไพรมาช่วยรักษาแล้วหายพอรักษาแล้ว ห้าวันเจ็ดวันเขาก็หายแล้วแล้วเราก็เลยได้ยาสมุนไพรตัวนี้นะคะก็คือฟ้าทะลายโจรแล้วก็จะมีสูตรของเขาจันทลีลาแล้วก็ห้าลากแล้วก็ชายขาวแล้วก็เราก็ทำบริจาคให้กับทางชาวบ้านหรือก็ประชาชนทั่วไปที่ติดโควิดเราก็บริจาคฟรีทำร่วมกับท่านระดาวันวงศรีวงศ์นะคะตอนนั้นแล้วก็กิจกรรมอื่นๆก็จะมีอย่างเช่นช่วยเหลือผู้พิการ ต่างๆช่วยผู้พิการที่ไม่สามารถที่จะทำงานได้หรือไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้แล้วก็มีความยากไร้เราก็เข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของการ ช่วยเหลือทั้งเรื่องเงินนะคะเป็น เรื่องของเงินช่วยเหลือบางครั้งบางคราวหรือบางคนที่สามารถที่จะทำงานได้เป็นเช่นสรรหา recruit หรือว่าเป็นโอเปอเรเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะช่วยเหลือนะคะแล้วก็การบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ป่วยหรือผู้พิการติดเตียงก็ทำมาเรื่อยๆอย่างที่คุณสุวรรณก็คงจะได้ติดตามที่ดิฉันทำมาค่ะ
ครับอยากจะฝากอะไรให้ถึงกับเด็กหรือเยาวชนครับให้กับในส่วนของคีตามวยไทยศิลปะไม้ไม้มวยไทย
ค่ะ
ที่เหมือนกับเราดูแล้วเราก็มีความปลาบปลื้มใจไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมวันนี้ที่มีการแสดง
ของพระเจ้าเสือ
เจ้าเสือ
อ่าค่ะ
รวมไปถึงในส่วนของพันท้ายนรสิงห์
ค่ะ อ๋อพันท้ายนรสิงห์ใช่ใช่ก็
พันท้ายนรสิงห์ด้วยนะครับ อยากให้ฝากถึงเด็กๆหรือเยาวชน
ค่ะ
ที่อาจจะมาสนใจในเรื่องของกีฬายังไงบ้างครับ
อืม ค่ะก็ คีตามวยไทยนี่เป็นเรื่องที่ดีนะคะก็อยากจะให้ ผู้ปกครองนะคะแล้วก็แนะนำบุตรหลานหรือว่ามีโอกาสก็สอดแทรกสิ่งนี้เข้าไปให้ลูกหลานได้ได้ดูได้ชมแล้วก็เล่าประวัติความเป็นมาของความเป็นไทยวัฒนธรรมไทยต่างๆเนี่ยให้เด็กเขาซึมซับเพราะว่าเชื่อว่าเด็กอะถ้าได้รับการพูดถึงหรือกล่าวถึงในสิ่งไหนเขาก็จะจดจำสิ่งนั้นอย่างเช่นประเพณีไทยขนบธรรมเนียมไทยที่ดีงามที่ผ่านมาเนาะเราก็ เป็น ผู้ที่จะต้อง support ให้กับเยาวชนรุ่นที่จะเขาจะเข้ามาแทนเรานะคะพวกเราก็อายุมากแล้วสิ่งที่เราจะทิ้งไว้ให้กับชนรุ่นรุ่นหลังก็คือการที่เราทิ้งสิ่งที่ดีงามไว้นะคะทิ้งไว้ให้เขาจดจำว่า ปู่ย่าตายายเขารุ่นเราเนี่ย ทำอะไรไว้ให้เขาบ้างให้เขาภูมิใจในความเป็นไทยค่ะ
ครับก็เหมือนง่ายๆว่าถ้าเกิดว่ามีการส่งเสริมให้เด็กได้มาเรียนรู้ศิลปะมากไหมมวยไทยอย่างน้อย
ค่ะ ใช่
ผู้หญิงหรือว่าเด็กๆเองก็อย่างน้อยถูกรังแกก็ยังไว้ป้องกันตัวได้
ค่ะ ได้ทั้งหมดเลยใช่ ใช่ค่ะคือตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยคนทั่วไปก็อาจจะมองว่าเอ๊ะมันนี่มันเป็นคีตะมวยไทยมันเป็นชกมวยเหรออย่างตอนที่จัดงานนะคะก็จะมีพรรคพวกเพื่อนฝูงที่เขาถามบอกโอ๊ยไม่ชอบหรอกงานชกมวยแต่
ใช่
คนยังไม่เข้าใจว่าคำว่าคีตะก็คือท่ารำมวยไทยนะคะเป็นท่าท่ารำมวยไทยซึ่งมันสวยงามมากแล้วมันเหมาะสำหรับทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแล้วมันไม่มีการเกิดการบาดเจ็บหรือการชกต่อยอะไรกันมันเป็นท่ารำที่สวยงามนะคะก็ เชิญชวนนะคะน้องๆที่อยากจะทำกิจกรรมตรงนี้นะคะลองปรึกษาผู้ปกครองแล้วก็ติดต่อทางสมาคมคีตะมวยไทยเข้ามาได้เราทางเรายินดีที่จะส่งเสริมแล้วก็ออกไปเพื่อที่จะไปพูดคุยแล้วก็หารือว่าเออเราจะสร้างกิจกรรมในพื้นที่อย่างนี้ขึ้นมาได้อย่างไรนะคะค่ะ
ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงติดต่อทางไหนบ้าง
ติดต่อที่ สมาคมคีตะมวยไทยเพจคีตะมวยไทยเลยค่ะ ค่ะก็จะ inbox เข้ามานะคะสอบถามรายละเอียดแล้วเราก็จะมี แอดมินตอบไปนะติดต่อกลับไปค่ะ
โอเคครับนี่คือกิจกรรมดีๆที่ทางสมาคมคีตะมวยไทยได้จัดขึ้นนะครับก็คืองานคีตะมวยไทยนะครับมรดกไทยสู่มรดกโลกที่จัดขึ้นที่
ค่ะค่ะ
เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์งามวงศ์วานนะฮะก็จัดไปที่เรียบร้อยครับก็มีหลากหลายศิลปินแล้วก็มีหลายบุคคลนะฮะที่มาร่วมงานไม่ว่าจะเป็นกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะแล้วก็ในส่วนของ หน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่มาร่วมงานในครั้งนี้ก็ถือว่างานในวันนี้เองก็ประสบความสำเร็จ เป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ งานนี้จัดเพื่อการกุศลนะฮะการกุศลจริงๆครับไม่ว่าจะคุณอิสรีเองนะฮะก็ระดมสภาพกำลังเพื่อนฝูงมาช่วยงานนี้จริงๆนะฮะสำหรับใครที่ดูนี้อยากจะส่งเสริมวัฒนธรรมศิลปะแม่ไม้มวยไทย ให้คีตะมวยไทยเนี่ยไปสู่มวยโลกก็สามารถสนับสนุนหรือส่งเสริมได้กับสมาคมคีตะมวยไทยครับสำหรับวันนี้ทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ